ไปกันที่ภารกิจจิตอาสาของมูลที่กองทุนช่วยเหลือคนแสนสาหัสนะครับ ก็จะมอบพันธุ์ปลานิลให้ชาวบ้านนำไปเลี้ยงเพื่อประกอบอาหาร และนำไปขายได้ต่อไป ติดตามรายงานกับสุนิสาแสงระวีครับ
กองทุนช่วยคนแสนสาหัสโดยโครงการเพื่อพ่อเพื่อแผ่นดินเปิดโครงการขุดสระเลี้ยงปลานิลของพ่อให้กับประชาชนในอำเภอทุ่งสงฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายทั้งนี้อำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราชมีทั้งหมด 13 ตำบลโดยมีประชาชนมาร้องขอ 44 บ่อโครงการได้ลงสำรวจแล้วสามารถขุดได้ทั้งหมด 15 บ่ออย่างเช่นของพี่สำราญเจ็บแก้วคนนี้มีพื้นที่อยู่ 4 ไร่กว่าพี่สำราญบอกว่าอยากมีบ่อมานานแล้วค่ะแต่ตัวเองไม่มีทุนที่จะไปจ้างรถมาขุดเพราะฐานะทางบ้านก็ยากจนพื้นที่ปลูกอย่างอื่นก็ไม่ได้นอกจากปาล์มน้ำมันเนื่องจากหน้าแล้งแถวนี้จะไม่มีน้ำเลยค่ะตัวเองโชคดีที่ได้โครงการมาช่วยขุดให้ซึ่งต่อไปก็จะใช้น้ำทำพืชผักอย่างอื่นได้ค่ะ
ครับดีใจภูมิใจมากเลยครับที่ได้มีโครงการนี้เกิดขึ้นมากับที่ว่าผมได้มีบ่อ ได้ก็มีน้ำใจครับ
อืม ครับ เห็นว่าเราอยากได้มานานแล้ว
ครับยาได้มานานครับบ่อนี้ครับ
อืม
ก่อนจะ ยายพูดเหมือนกันแต่ว่า ออกมันไม่พอของกับ
ครับ
ต้นกับ
อืม
ต้นการที่ว่าพูดบ่อพูดได้ครับ มันลำบากนะ
อืม
ครับแต่ว่าได้โครงการนี้ผมภูมิใจมากครับ
คุณสมศักดิ์ลาภมหานนท์ประธานกองทุนช่วยคนแสนสาหัสเล่าถึงที่มาของโครงการนี้ว่ามีวัตถุประสงค์ 3 ประการคือเพื่อส่งเสริมสนับสนุนให้พี่น้องประชาชนในแต่ละตำบลในอำเภอทุ่งสงมีงานทำมีรายได้มีอาหารที่มีคุณภาพใกล้บ้านในราคาประหยัดมีแบ่งปันเอื้ออาทรต่อกันคนไทยมีน้ำใจเสมอมาเป็นพลังเพื่อสร้างสรรค์ชุมชนเข้มแข็งต่อไปในอนาคตสำหรับผู้ที่ได้รับการขุดทางโครงการก็จะมอบแม่พันธุ์พ่อพันธุ์ปลานิลพร้อมมอบอาหารสำเร็จรูปฟางข้าวและผักบุ้งแก้ว นอกจากนี้จะติดตามการทำงานต่างๆจนกว่าปลาจะบริโภคและแบ่งปันได้ค่ะ
ในหลวงของเราถือว่าอยู่ในหัวใจคนไทยมา 70 ปีนะครับ ก็ทางศูนย์แจกจ่ายพันธุ์ปลานิลของพ่อรู้สึกสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันที่สุดประมาณมิได้ของพระองค์นะครับที่ทรงทำงานหนักมา 70 ปีเพื่อคนไทยทั้งประเทศ ได้จัดกิจกรรมพิเศษที่เรียกชื่อว่าโครงการขุดสระเลี้ยงปลานิลไม่ทำหมันตำบลละ5 บ่อเพื่อพ่อเพื่อแผ่นดิน โดยมีเป้าหมายวัตถุประสงค์ที่สำคัญคือเป็นการส่งเสริมให้พี่น้องประชาชนได้มีงานทำมีรายได้ มีอาชีพหรือมีแหล่งอาหารที่มีคุณภาพอยู่ใกล้บ้าน นะครับซึ่งมองเห็นว่าอนาคตอาจจะเกิดแคลนสภาพ อาหารนะครับ เนื่องจากภัยเอลนีโญที่ส่งผลเสียทำให้เกิดความแห้งแล้งนะทางโครงการมองเห็นความสำคัญจุดนี้จึงตั้งใจอย่างยิ่งที่จะบรรเทาความทุกข์ลำบากของพี่น้องประชาชนตามที่นายหลวงท่านทรงห่วงใยไว้ครับ
สำหรับการดำเนินการในครั้งนี้ คุณสมศักดิ์บอกอีกว่าก็เพื่อน้อมถวายเป็นพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่ 9 เนื่องในวันมหามงคล พุทธศักราช 2566 ซึ่งเป็นปีพระราชสมภพด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดประมาณมิได้ค่ะดวงคำปิ่นใจถ่ายภาพ สุนิสาแสงระวี หาอาสาเพื่อประชาชนรายงาน